วันนี้ขอเริ่มกับ หนองแวงแห่งความทรงจำนะครับ นะครับ ต้นตาลคู่ ของสวน อาจารย์วันนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งข้าวของหนองแวงนะครับ กำลังเริ่มเหลืองแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ดอกไม้ใบหญ้าจะสวยทีเดียวนะครับ ความสวยงาม ตามธรรมชาตินะครับ ต้นไม้เริ่มโตนะครับ คันนี้เป็นคันยางนาครับ ยางนาก็ ประมาณ5 ปีนะครับ6 ปี หน่อไม้ครับ กอหน่อไม้ ขโมยชุกชุมครับแถวบ้าน นี่เป็นไผ่กิมซุงนะครับ กอนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับ ส่วนกอนี้เป็นไผ่ซางหม่นครับ กอจะเล็กกว่า นี่ก็ประมาณ3 ปีกว่าๆ4 ปี คันนี้เป็นคันฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับ ต้นไม้เป็นอุโมงค์หมดแล้วนะครับ ปีนี้ออกลูกเยอะเลยนะครับ มองไปทางนู้นก็จะเจอวัดครับ วัดเหล่ายาว ปีนี้มีหลังคาเรียบร้อยแล้ว ฉ่ำน้ำมากเลยครับ หวังว่าเดือนหน้า น้ำจะลดลงนิดนึง ต้นไม้ก็ จะได้เซ็ตตัว เซ็ตรากเซ็ตต้นเซ็ตใบนะครับ จัดโครงสร้างกันใหม่ในปีต่อไปนะครับ จะเข้าสู่ฤดูหนาว กรมอุตุนิยมนะครับวิทยาก็ แจ้งมาว่าประมาณ ช่วงปลายเดือนตุลานะครับจะเริ่ม มีอากาศเย็นลงนะครับ ก็หวังว่านะครับ ฝนจะลดลง นี่คันนี้ก็ เป็นต้นพยุงนะครับ มันคันดินก็จะเป็น ดอกกระเจียวนะครับ กระเจียวที่แม่ปลูกไว้นะครับ คันนี้ก็4 ปีย่างเข้าปีที่5ต้นโตกันหมดแล้วนะครับ ธรรมชาตินะครับ เราสร้างได้นะครับ ช่วยกันช่วยกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับมาอัปเดตความ เจริญเติบโตของ ต้นไม้ในสวนป่านะครับ สวนป่าคณาบิดรมันดาสร้างนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีอยู่2แห่งนะครับอันนี้เป็นแห่งที่2นะครับ ต้นไม้นานาชาติรวมกันเลยนะครับ ต้นไม้เป็นอุโมงค์กันหมดแล้วนะครับ เนี่ยต้นเท่า ขากันหมดแล้วครับ มองในกล้องนี่วิดีโอเนี่ยอาจจะดูต้นเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วต้นใหญ่เท่าขาหมดแล้ว เดี๋ยวอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าน่าจะได้กอดแล้วล่ะครับ ไงก็ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้า ก็จะมาอัปเดตให้ได้ ชมเรื่อยๆนะครับ เม็ดคาโคโบโล เริ่มแก่แล้วนะครับ อีกสัก 2-3 เดือนก็น่าจะเก็บได้แล้ว โอเค ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ